เอาล่ะสิครับทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อต่อตอร์ปิโดและเจ้าหมีจับเหล่า Poppy Playtime มารวมร่างกัน
ปักกี้เหรอ
เออปักกี้ผสมกับตัวไหน ดูซิว่าสองตัวนี้รวมร่างฟิวชั่นกันแล้ว
รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงเราไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้กันเลยครับ
แต่นี่คือแก๊ง Poppy Playtime นะครับ ว้าวเยอะมากๆเลย เจ้าหมีเบนดี้ดู
โอ้เยอะมากๆเลยดูดิตัวอะไรเนี่ย
ครั้งนี้เนี่ยเบนดี้เนี่ยจะเอาแก๊ง Poppy Playtime มาผสมกันเออเจ้าหมีอยากดูตัวไหนก่อน
ไหนลองดิเป็นที่ผสมให้สักตัวหน่อยดิอยากเห็นเนี่ย
อ่าโอ๊ยเบนดี้ไปตรงนู้นก่อนเอาตัวไหนตัวไหนเบนดี้เฮ้ยตัวนี้เลยเหรอ
ไหนอะไรอะปักกี้เหรอ
เออปักกี้ผสมกับตัวไหนเฮ้ยบ็อกซี่บู
ไหนลองผสมกันดิ
อุ้ย <laughs> ปักกี้ขึ้นมาอยู่
ว้า วไหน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 
ขึ้นมาอยู่บ็อกซี่บูนี่
ไหนลองเอาลบบ็อกซี่บูออกไปหน่อยดิอยากเห็นโอ้โหดูตัวดิดูดิโอ้โห
<laughs> เฮ้ยอยากดูตอนมันเดินอ่ะ
เรียกว่า อันนี้เหมือนเปนี่เลยเนโป้เนโป้เนโป้ร่างตอนโตอ่ะ
เออเหมือนเนอโป้เลยทุกคน
โอ้ปักกี้ปักกี้ร่างเนโป้น่ารักที่สุดเลยไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงเดิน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 แล้วเดินแล้ว
ดูมันเดินดูมันเดินเดินเหมือนเนโป้เลยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนโป้เนโป้เนโป้
เออ เนี่ยไหนเดินมาตรงหญ้าเขียวหน่อยนี่ตรงนี้ตรงนี้
เนโป้ นี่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 นิปเปอร์นิปเปอ
โอ้โห
ร์นิปเปอร์เป็นไงนี่นี่นี่ตัวเด็กเส้นเนี่ยตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรฮะตัวอะไร
อ่ะ อ่ะตัวไหนเบนดี้เบนดี้เลือกนะครับเป็นด็อกเดย์
ไหน นกนี่กับตัวอะไร
เฮ้ยด็อกเดย์ร่างไหนแม่ ว้า
โอ้โห
วโอ้โห
เป็นหมามีหมวก
โอ้โหทำไมคล้ายๆพวกแบบสฟิงค์อะไรอย่างงี้เลยปะเจ้าหวี
โอ้โห นั่นไงเหมือนสฟิงค์เลยนู่นไปยืนตรงนู้นเลยไปยืนตรงนู้นเลย
โอ้
ไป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 
เหมือนบอสยักษ์เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเราเอาเอาตัวเอ่อพวกที่ผสมเราไปอยู่ตรงนู้นมะตรงนู้นเลย
ใช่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  นี่นี่ไว้ตรงนี้ดีกว่านี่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 
เออ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้คะแนนกันว่าชอบตัวไหนทุกคนมา
มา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 
อ่าเบนดี้อันต่อมาฮักกี้เหรอ
ออกมาเป็นตัวอะไร
ฮักกี้กับคิดซี่บิซี่ผสมกันเหรอ
ไหนลองดูดิ
ไหน
โอ้เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> หน้าโดนบังหมดแล้วเหมือนไอ้นี่เลยเม่นอะ
หมามากกว่าหมาพันธุ์ชิสุอะ
โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ฉันรู้แล้วเจ้าหมีเฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยเฟอร์บี้เจ้าหมี
อะไร เป็นเฟอร์บี้เหรอนี่ต่อจะไปดูต้องไว้อย่างนี้แสงมันจะสวยกว่า
เออต้องหันมาเออใช่ใช่นี่นี่นี่
นี่นี่นี่หันหน้ามาอย่างนี้
เออ
นี่
นั่นแหละอะ
นี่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 หันหน้ามาอย่างนี้นี่
ตัวต่อมาอะไรดีเบนดี้อ๋อ
ตัวต่อมาตัวอะไรเบนดี้
เบนดี้เลือกที่จะเป็นตัวเจ้าช้างดีกับอะไรเฮ้ยเจ้ายูนิคอร์นตัวนี้
อัปเปอร์เฟนกับยูนิคอร์นออกมาจะเป็นตัวอะไร
นี
ว้าวเป็นไรเนี่ยช้างมีปีก
่ นี่มันหูช้างหรือเปล่าหูช้าง
ไหนไหนบับเบิ้ลเฟนมีปีกหูช้างอยู่ตรงปีกมันโอ้โหดูดิ
เออ ไปอยู่นู่นเลยเอง
ไปเลยไปเลยไปเลยไปกระดิกตรงนู้นเลยไป
อ่ะ ตัวต่อมาอะไรดีเบนดี้
ไป ตัวต่อมาเป็นนี่ตัวอะไรฮะตัวอะไรฮะ
เบนดี้เลือกเอ้ยปักกี้
อะไรอะ ปักกี้กับตัวอะไรฮะมันไซเหรอ
ปักกี้ เอ้ยอะไรบอนโซ่ไม่ใช่หรอบอนไซอะไร อุ้ย
ว้าวออกมาเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะดุกดิกเหรอ
เดี๋ยว หางมันหายไปเลยอ่ะ
ไหนไหนไหนเขาไม่มันมีแต่ตัว
เอ้ย ดูมันเดินดูมันเดินดูมันเดินไปอยู่กับเฟอร์บี้เลยไหม
ดูดูดู ฮะ นี่ นี่นี่ต้องเปิดแสงดูมันเดินดูมันเดิน
ใช่ต้องเปิดไฟฉายต่อมาอะไรดีเออ CatNap อ่า CatNap กับอะไรเบนดี้
แนบกับอะไรดูที่ใครแนบกับอะไร
อุ้ย Dogday Dogday CatNap กับ Dogday นะครับรวมร่างกันจะเป็นยังไง โอ้ CatNap มีหู <laughs> หูแบบหูหมาแล้วก็มีเอ่อมีมือยื่นออกมาเฮ้ยเดี๋ยวมือยื่นมาเป็นเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะพนักงานของเล่นอ่ะใน
ตัวอะไร
Poppy Playtime อ่ะ
เหมือนหมาไฮยีน่ามากกว่าไปยืนตรงนู้นไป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 
อ้าว ไปแล้วนะครับเบนดี้ตัวต่อมาอะไรดีตัวต่อมาบับบัฟเฟ่นเหรอ
มันเป็นกับตัวอะไรไหนลองดูดิ
นี่ เฮ้ยฮักกี้ร่างแบบหลายมือนะครับดูซิว่าสองตัวนี้รวมร่างฟิวชั่นกันแล้วน่ากลัวหรือเปล่า เออมาแล้ว
มันกะจีร่างห้าเลยไหนลองลองลบบับเบิ้ลเฟนออกไปหน่อยดิไหนไหนลองดูดิ
โอ้โห เหมือนสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะอะ
โอ้ มันเป็นจีไวรัสเลยดูดิตัวนี้โอ้โห
นั่นน่ะสิอ่ะไปไปยืนตรงโน้นไป
ไหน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 นั่นไปยืนตรงนู้นเลย
ต่อมาโอ้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับสองตัวนี้คอมเมนต์กันอยู่งั้นก็ต้องผสมกันซะหน่อย
ไหนไหนไหน ไหนลองพิวชั่นกันดิ
อ๋อ
ว้าวโอ้โหไหนลองลองผลนี้เป็นที่ลองผลจะเป็นตัวอะไรเนี่ยอยากเห็น
โอ้โห เออล่องหนได้ปะ
โอ้ยังกว่าจีไวรัสเลยเนี่ยดูดิไหนไหนไหนดูดิโอ้น่าขยะแขยงมากดูดิ
เออ น่ากลัวสุดๆนะครับปะไปยืนตรงโน้นเลยไม่ได้น่ารักเลย
ดีดีดี อ้าวไปยืนตรงนู้นเลยอยู่ในโคม็อบเลยเนี่ยดู
มาแล้วก็อันนี้สองตัวสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนมันยังยังยังไม่สุดท้ายมันมีอยู่ฝั่งนี้อยู่ถ้าต่อตอร์ปิโดเบนดี้มันลืมสร้างนี่เบนดี้มันรอตดนี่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 
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ มันตัวเล็กไง
เอาตัวน้ำจิ้มก่อนนะตัวน้ำจิ้มนี้เป็นยังไงสองตัวนี้ผสมกัน
เอ่อตัวเล็กมองไม่เห็น
อะไรอ่ะ แต่ลองล่องหนนี้เป็นที่อยากเห็นมันล่องหนเนี่ย
เออถ้าล่องหนแล้วเป็นยังไง
มันมันอย่าล่องหนเลยดีกว่าถ้าอย่างนี้อย่าล่องหนเลย
อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับสภาพ
ไปไปยืนตรงนู้นไปตัวนี้ตัวแถมตัวแถม
ดู เออตัวแถม
ไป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 ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของจริงคือนี่ดูสิไฮไลท์เราจะเป็นยังไงตัวสุดท้าย
เออ Dogday กับ CatNap นะครับ
ระหว่างไอ้ Dogday กับ CatNap รวมร่างกันจะเป็นตัวอะไรรวมกันเลย
ฮึบ นี
ว้า
่
วเดี๋ยวลองลองหนดู หน่อยดิเบนนี่อยากเห็นว่ามันเราก่อนจะเป็นยังไงเออใส่ใส่เหมือนเดิมดีกว่าใส่เหมือนเดิมว้าว
โอ้ยมีหูแบบ เออ อันนี้ดีกว่าเนี่ยมีหู
กว่าปรสิตเลยเนี่ยดูดิดูมันเดินโอ้โห
อ่าเดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นก่อนมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวไหนที่เราชื่นชอบกันนะครับ
ใช่เรามาดูกันว่าตัวไหนที่เราชื่นชอบกัน
เฮ้ยชอบเนี้ยตัวเนี้ย
เนื้อโป้ยนะ
เจ้า Dogday ก็ชอบนะเออ
เด็กก็หน้าตาน่ารักดีนี่ตัวนี้นี่เฟอร์บี้เฟอร์บี้
ชีส ฟรีเฟอร์บี้
เฟอร์บี้เฟอร์บี้ก็น่ารักนี่ยูนิคอร์นก็เท่มีปีกด้วย
เออ
ฮักกี้ดูฮักกี้นี่ฮักกี้ก็เท่เหมือนกันดูดิ
ฟักกี้
นี่
นี่อะไรเนี่ย
ฮักกี้อันนี้อะไรอ่ะบันโซ่บันโซ่ร่างลิงเหรอนะ
ใช่ เฮ้ยแต่อันนี้ก็อันนี้เราก็ชอบเนี่ยเจ้า CatNap ตัวเนี้ยกับ
ไหน
Dogday ผสมกัน
ว้าว
เนี่ย
เฮ้ยสวยดีน่ารักดีตัวเนี้ยดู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 
เอออันเนี้ยเท่ อันนี้น่ากลัวไปหน่อยดูสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย
นี่นี่เหมือนจีไวรัสไงไม่รู้เลยเนี่ยดูดูดูเวนอมเวนอม
โอ้นอก คือนอกนั้นเนี่ยเป็นดูเป็นสัตว์ประหลาดแบบน่ากลัวทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ดูเป็นสัตว์ประหลาดน่ากลัวนะนี่น่าเหมือนช้างเลยอ่ะดูดิเนี่ยดูเหมือนช้างเลยเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
มีจะงอยปากไงมีงวงมีหูด้วยคล้ายช้างเลยช้างวิปริตเนี่ยดูดิ
เอาละนี่คือตัวที่เราฟิวชั่นกันนะครับเราจะเอามาสู้กันนั่นเองก็จะมีตัวที่บ้องแบ๊วน่ารักกับตัวที่แบบโอ้โหดูน่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับก็จะอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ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 นี่มันไอนี่มันต้องไปอยู่ทีมดูนไม่ใช่เหรอไอบ้องเบลเนี่ย
อ๋อไม่ใช่น่ากลัวเหรอตัวเนี้ย
มันไม่ใช่และไอนี่มันต้องไปอยู่นี่ไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อนี่เป็นตัวน่ากลัวนี่นะสัตว์ประหลาด
ไอนี่มันสัตว์ประหลาด เอออะไรของแกเนี่ยฮะ
นี่เจ้าหวี
เฮ้ยอะไร
หรือว่าเจ้าตัวนี้มันอยากจะบ้องแบว
君の虜になってしまえばきっと。
มันเบลที่ไหนมันอัปลักษณ์แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะ
นี่บ้องแบวปะ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
นี่บ้องแบวปะหรือหรือสัตว์ประหลาด
ฮะ ไอ้นี่มันก็บ้องบ้องตื้นเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ยแต่ละตัว
บ้องแบว
โอ้โห
อ่ะมาดูกันนะครับว่าทีมนี้นะครับกับทีมแบบสัตว์ประหลาด ฝั่งไหนจะชนะนะครับพร้อมหรือยังเจ้าหมี
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ลุยเลย
ลุยเลยเอาเฮ้ยเอาเอาเอาตีกันเองอีกไอ้บ้าเอาตะลุมบอลมั่วกันเลยอ่ะตะลุมบอลมั่วกันเลยอ่ะดูดูมัน
เอาเอา เอาเอาตะลุมบอลเอาเอาตะลุมบอลเอาโอ้โห โอ้เอาเอาเอา ได้ไง
อ่ะยังไงยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ได้ไง ตะลุมบอล
บอกแล้วอ่ะ
ดู
ตะลุมบอลมั่วกันเลยอ่ะ
เออ
ยังไงเนี่ย
เอาไม่สู้กันแล้วอ่ะทีม
สู้กันแล้ว
ทีมบ้องแบวเหลือตัวเดียว
อ่ะ ไอ้บ้องแบวเหลือตัวเดียวเหลือตัวสุดท้าย
แล้วทำไมมันไม่สู้อ่ะ
เอายังไงทำไมมันไม่สู้อ่ะ
ทีมบ้องแบว
ฮะ
อุ้ยตีแล้ว
ฮะเออนั่นไงมันรีบขย้ำกันแล้วนั่นไงจบไม่สู้ไง
เรียบร้อย เออ
เอาดูดูเอายังตีกันอีกอ่ะ
นี่เจ้าหมีหันมานี่หน่อยสรุปก็คือทีมบ้องแบวแพ้
กัดกันอีก ไม่ต้องมีทีมหรอกให้มันเดทเนี่ยให้มันลง
เอาเหรอ
battle royale ไปเลยเนี่ย
อ๋อตีกันไปเลยเหรอ
เหลือตัวสุดท้ายเลยอ่ะ
อ่
นั่นไงอ่ะจบ
ตัวนี้ได้ไงเนี่ย
Resident Evil ชนะบอกแล้ว
Resident Evil
จีร่างห้าบอกไว้ก่อนเลย
อะไรนะจีร่างห้าก็มาแล้วครับ
ใช่นี่จีร่างห้าจีร่างสุดท้ายภาคสองไงไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย
โอเคทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปรวมร่างอย่างนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เออแล้วคอมเมนต์กันว่าเออเป็นยังไงบ้างทุกคน สำหรับวันนี้
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปิดเทอมวันไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะ